กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็เออแบบ มันพูดยังไงดีแบบ ก็ทำแต่ skin ผู้ชายแจกเนาะเออไม่มีเวลาจะทำ skin ผู้หญิงแจกเลยวันนี้ก็จะมาแจกสูทผู้หญิงนะครับ ผมสีม่วงมีผ้าปิดปาก กะโหลกนะครับ แล้วก็ผมสีม่วงเนาะเสื้อสีดำผ้าสีขาวเกิบสีขาวนะครับ แจกแต่ skin ผู้หญิงวันนี้ก็จะมาแจก skin ผู้โอ้แจก skin ผู้ชายก็จะวันนี้ก็จะมาแจก skin ผู้หญิงบ้าง ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำลงเท่าไหร่ทำงานเนาะ นี่ก็ทำงาน นี่ กับตัวตนต่อยครับ นี่ต่อย นี่ตนต่อยนะ อืม เท่ดีนะครับ สวย skin ผู้หญิง ลองลองดูโอ้โหเฟี้ยวครับ ลองไปดูนี่นะ นี่ สวยไหม ผมว่าสวยนะครับ ออกคือสวยดีชอบ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมนะครับ